โอ้โห น้องสาวผมเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่ได้เห็นวิถีชีวิตของน้องในคอกมานานมาก พักใหญ่เลยครับ พี่แอดกำลังชมอะไรส้มจุกอยู่เหรอคะ พี่เนี่ยกำลังอึ้งทึ่งเสียวอยู่อะส้มจุก เธอเนี่ยกินหญ้าเก่งถึงขนาดแย่งแม่แสนดีกินเลยเหรอเนี่ย พี่แอด มันเป็นเรื่องปกติที่แอบปิดไว้มาตั้งนานแล้วค่ะ เป็นพี่ชายยังไงเนี่ย ไม่รู้เลยว่าน้องตัวเองนี่เก่งมากๆ นั่นสินะ เสียดายช่วงเวลาดีๆจังเลยอ่ะ อยากมีส่วนร่วมกับน้องบ้าง พี่แอดอยากกินหญ้าด้วยเหรอคะ ยายส้มจุก พี่เป็นคนกินหญ้าไม่เป็นหรอกค่ะ ก็แค่เคี้ยวๆแล้วก็กลืน ยากตรงไหนเนี่ย และที่ทิ้งลงพื้นล่ะ รู้สึกจะทิ้งมากกว่ากินอีกนะ พี่แอด ส้มจุกเลือกกินตรงยอดค่ะ มันนิ่มดีค่ะ ตรงต้นหญ้ามันเนี่ยมันแก่ค่ะ ให้แม่แสนดีกินไปเถอะ เหมาะกับแม่มากกว่าค่ะ ลื่นเหมือนปลาไหลเลยค่ะ ก็ขอบคุณคลิปน่ารักจากหมอต๋องที่พอจะทำให้หายคิดถึงน้องได้ครับ
ไม่เคยเบาเลยลูก ตรงนี้มันยุบได้เห็นไหมลูกเนี่ย อันตรงสระเก่าเนี่ย มันจะจมนะลูก แต่มันจะล้ม ตรงนี้มันยุบได้ลูก เวลาลงต้องเบาๆลูกเบาๆ เดี๋ยวมันล้มอีก
วันนี้เนี่ยผมมีคลิปย้อนหลังวันวานมาฝากทุกคนด้วยครับ คงจำกันได้นะครับว่าส้มจุกเนี่ยมีสระน้ำส่วนตัวที่เราเนี่ยช่วยกันขุดให้ วันแรกที่เธอได้ลองลงเล่นน้ำในสระนั้น อาการของส้มจุกเป็นยังไงกันบ้าง ยังจำกันได้อยู่ไหมครับ
นี่นะเป็นช้างภูเขาเหรอลูก โอ้ช้างภูเขาอุ้ยขึ้นเขาอุ้ยช้างภูเขาว้าวช้างภูเขาโอ้ <laughs> เดี๋ยวเราน้ำได้สักครึ่งกัน
น้ำเปลี่ยนสีด้วยนะเนี่ย
ต้องให้เขาเอาเลื่อยมาเลื่อยนี่ก่อน อันดับแรก อ๋อต้องให้เขาตีข้างนอกก่อนนี่หว่า
ใครล่ะครับจะไปคิดว่ายายส้มจุกจอมแสบของเราเนี่ยจะมีมุมกลัวน้ำกับเขาด้วย
ลงสระใหม่นี่สระเปลี่ยนสีเลยนะเนี่ย
ต้องล้างตัวก่อนนะ ไม่งั้นพี่ต้า
ลองมาย้อนดูวันวานด้วยกันอีกครั้งในคลิปนี้ครับ แล้วจะเห็นได้ว่าสาวน้อยจอมแก่นของเราก็มีมุมหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะ
มันจะได้ดิมจะได้แน่นๆลูก <laughs>
ที่ไม่เคยเหยียบนะ
กบบ่อ ไม่มีใครอาบน้ำจนกว่าจะเล่นกับมีนาเสร็จ
โอ้ เสียงอะไร
รู้จักไปส่งเหรอหรือถาไปส่ง อ๋อ เดี๋ยวช่วยพี่ตาโกยลงมาข้างล่างนี่ตรงที่มันยุบเร็วลุกเร็ว เร็วตรงที่มันแฉะๆนี่เร็ว เนี่ยตรงแฉะๆนี่ลูกเร็วเร็ว เร็วช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันลูก ไปเร็วขึ้นมาพี่ตาขึ้นมาเร็ว
มาอีก
ดูดู อ่ะ ลุงเดชมางงอ่ะงงอ่ะงงอ่ะช้างอะไรเนี่ย
เออ เอา เดินลงนอนลงเลย
เดี๋ยวก็แน่น
มันต้องไปกองนั้น
ถีบลงมาลูกถีบดินลงมา
ทิ้งเนี่ยถ่าแล้วคุย
ลงไป ลงไป
อันนี้ก็คุยลงดิ
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันทำงาน
มาอีก
จะได้เสร็จเร็วๆลูกจะได้เสร็จเร็วๆเริ่มแน่นแล้วเนี่ยพี่เด่นอ่ะ ไหนมาตรงนั้นเริ่มแน่นละที่มันยุบๆอ่ะ
มา ไปล้างตัวก่อนเนาะ
ล้างตัวก่อน ดูตัวดิน่ะ
มาเร็วมาเร็วล้างตัวก่อนไม่ให้ลงสระใหม่นะ
ค่อยๆค่อยๆ
น้ำเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ
ล้างตัวก่อนลูกไม่งั้นดูล้างสระไม่ไหวนะ มีทางขึ้น
มาเร็ว
<laughs>
มา เร็ว
ตอนแรกน้ำมันจะขุ่นหน่อยรอบแรกอ่ะ น้ำจากกระสอบทรายนี่แหละ
มาเร็ว
นะขึ้นได้ขึ้นได้ถา
ได้ มาเร็ว มาแล้วนะ
ขึ้นได้ขึ้นได้อยู่
มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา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 
เล่นกับต้าอย่างเดียวก็พอลูกเฮ้ยบันไดเขามีให้ลงลูกไม่ลง
ไป
ตรงนี้ไม่ลงลูก
โอ้ย
ตายหาแล้ว
ไป ไป อืม อืม อืมมุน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 เออ กินน้ำเฉย
ใจดียัง
เสียงงอ
นะมีนาเล่นน้ำเหรอ
มาเร็วมา วันลงเร็ว สำรวจก่อนกลัวขึ้นไม่ได้มั้ง
กลัวขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ไป
ทำที่ขึ้นให้แล้วลูกไม่ต้องกลัวลูก <laughs> อยู่หัวพี่ต้าไว้ก่อนเลย
ขึ้นได้ไม่ต้องไปดูหรอกมาเร็ว
ขึ้นได้อยู่
แล้วก่อนยังไม่ชิน
สำรวจ สำรวจ
สำรวจก่อนลูกนั่นแหละ สำรวจ
ไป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  ไปเร็ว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 
ขึ้นได้ลูก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นได้ลูกอะไรเห็นป่ะทำทางขึ้นให้มีนะโอ้ย
เบาๆเบาๆ
เบาๆลูก
ฝั่งนี้ก็เบาๆ
นี่พี่ตาแล้ว นี่นะได้แต่ไม่ต้องขึ้นทางนี้ลูกไม่ขึ้นทางนี้ไม่ขึ้นทางนี้ลูก
บันไดอยู่นี่
บันไดอยู่นู่นลูกบันไดตรงพี่ฐานนู่นไม่ต้องขึ้นมาทางพี่นี่
อยู่นี่เร็ว ขึ้นได้อยู่แล้วกลัวอะไร มา
ขึ้นได้อยู่
พี่ต้ามันนอนสบายเลยอ่ะ
เย็นเลยนะมาเร็ว
นั่นแหละมีนาจะได้ลงมาตอนมีพี่ต้าอยู่นะ แต่เราไม่ใส่น้ำเยอะเนาะ ใช่แค่กระสอบพอ
ไป ไป อืม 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 เออ
เหยียบกันนะ
เร็ว ลงเล่นเร็ว